Generation Z คือประชากรที่เติบโตมาพร้อมกับเทคโนโลยีและอินเทอร์เน็ต แต่ปัจจุบันคนรุ่นใหม่จำนวนไม่น้อยกำลังหันหลังให้กับโลกดิจิทัลที่พวกเขาคุ้นเคย เรากำลังพูดถึงเทรนด์ที่ Gen Z เลิกใช้สมาร์ทโฟน และหันกลับไปใช้โทรศัพท์ฝาพับ หรือ Flip Phone กันมากขึ้น โดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกา บริษัท เอช ดี เอ็ม Global ผู้ผลิตมือถือสุดคลาสสิกอย่าง Nokia เปิดเผยว่าในปี สองพันยี่สิบสอง ยอดขายโทรศัพท์ฝาพับในสหรัฐเพิ่มสูงขึ้น โดยขายได้หลายหมื่นเครื่องต่อเดือน ส่วนเว็บไซต์ Decluttr ผู้ให้บริการซื้อขายอุปกรณ์เทคโนโลยียังสรุปว่า ยอดค้นหาคำว่า Flip Phone ในปี สองพันยี่สิบสาม เพิ่มขึ้นถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า ซึ่งคนส่วนใหญ่ที่สนใจคำค้นหานี้คือ Gen Z และ Millennial กระแสนี้ยังมาแรงในโลกออนไลน์ เพราะผู้ใช้งานบน TikTok ยังพากันทำคอนเทนต์พร้อมติด แฮชแท็ก bringbackflipphones ตัวอย่างเช่นคลิปของแซมมี่เคที่เล่าว่าเวลาออกไปเที่ยวข้างนอก เธอจะใช้เฉพาะโทรศัพท์แบบฝาพับเท่านั้น เพราะวิธีนี้ช่วยตัดปัญหาและความเครียดที่เกิดจากสมาร์ทโฟนได้ และเธอยังทิ้งท้ายว่าทุกคนควรมี Flip Phone เป็นของตัวเอง คลิปนี้มีคนดูมากถึง สิบเจ็ด ล้านวิว และมีคนกดไลค์มากกว่า สาม ล้านครั้ง หรือแม้แต่นักร้องชาวอเมริกันคิวบาอย่างคามิล่า คาเบโย ก็ยังแชร์ภาพตัวเอง ถ่ายคู่กับโทรศัพท์ฝาพับบนแพลตฟอร์ม X หรือชื่อเดิมคือ Twitter และยังทวีตว่าเธออยู่ทีม Flip Phone และอาจแต่งเพลงให้กับปรากฏการณ์นี้ด้วย แล้วทำไม Gen Z ถึงอยากพาตัวเองออกจากโลกออนไลน์ ในขณะที่หลายคนพยายามเข้าใกล้ความเป็นดิจิทัลให้ได้มากที่สุด เหตุผลแรกคือเรื่องของจิตใจ เพราะโทรศัพท์ธรรมดาที่มีกลิ่นอายความย้อนยุค ช่วยให้คนรุ่นใหม่ได้สัมผัสความรู้สึกในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และปี สองพัน ซึ่ง Flip Phone คือหนึ่งในแฟชั่นจากยุค วาย ทู เค ที่ทำให้ Gen Z ได้หวนคืนสู่ความสุขและความสบายใจของชีวิตในอดีต หรือที่เรียกว่าอาการ Nostalgia นั่นเอง ถัดมาคือเรื่องฟีเจอร์ของ Flip Phone ที่ทำได้ไม่กี่อย่างและเบสิกมากๆ เช่น โทรเข้าโทรออก เข้าเน็ตได้นิดหน่อย บางรุ่นถ่ายรูปได้ แต่คุณภาพค่อนข้างต่ำ เมื่อเทียบกับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆ อย่างไรก็ตาม คุณสมบัติเหล่านี้กลับตอบโจทย์ความต้องการของ Gen Z หลายคนที่อยากปลีกตัวออกจากโซเชียลมีเดียและหันมาโฟกัสกับโลกแห่งความจริงมากขึ้น เนื่องจากมีงานวิจัยหลายชิ้นระบุว่าการใช้สมาร์ทโฟนมากเกินไปอาจส่งผลกระทบต่อร่างกายและจิตใจ เช่น ความวิตกกังวล และความเครียดที่เพิ่มมากขึ้น โรคสมาธิสั้น รวมถึงอาการนอนไม่หลับ หรือหลับไม่สนิท รายงานปี สองพันยี่สิบสาม เปิดเผยว่า ชาวอเมริกันอายุ สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ปี ใช้เวลาอยู่บนหน้าจอสมาร์ทโฟนเฉลี่ย เจ็ด ชั่วโมง เจ็ด นาที เพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้าถึง หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยแพลตฟอร์มที่ถูกใช้งานมากที่สุดคือ TikTok Instagram YouTube และแอปพลิเคชันสำหรับส่งข้อความ และยังมีการศึกษาที่พบว่าโดยเฉลี่ยแล้ว Gen Z มีแนวโน้มที่จะมีความรู้สึกเชิงลบเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียมากกว่าคนรุ่นอื่นๆ เพราะการใช้สื่อออนไลน์มากเกินไป อาจทำให้พวกเขากลัวตกข่าว และรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง มากไปกว่านั้น สมาร์ทโฟนยังเต็มไปด้วยฟีเจอร์ล้ำๆ เช่น กล้องถ่ายรูป จี พี เอส และแอปพลิเคชันต่างๆ ที่อาจเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้งานได้ นักวิเคราะห์เทคโนโลยีจาก Portulans Institute อธิบายว่า กลุ่มคนอายุ ยี่สิบ ต้นๆ กังวลเกี่ยวกับความเป็นส่วนตัวบนโลกอินเทอร์เน็ตค่อนข้างมาก เพราะรัฐบาล สแกมเมอร์ หรือธุรกิจต่างๆ อาจใช้แพลตฟอร์มเหล่านี้เพื่อสอดแนมและละเมิดข้อมูลส่วนบุคคล โทรศัพท์สไตล์วินเทจจึงกลายเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจของคนรุ่นใหม่ที่หวงความเป็นส่วนตัวบนโลกออนไลน์ อย่างไรก็ตาม เทรนด์นี้ไม่ได้หมายความว่าสมาร์ทโฟนกำลังจะตกยุค เพราะทั่วโลกยังขายมือถือประเภทนี้ได้มากถึงพันล้านเครื่องต่อปี แต่แนวโน้มที่อาจเกิดขึ้นคือ โทรศัพท์ธรรมดาธรรมดาอาจเป็นตัวเลือกที่ดึงดูดสำหรับคนที่อยากบำบัดตัวเองจากสังคมออนไลน์